ມື້ນີ້ກະຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນໄປໜອງບົວ ອອກໄປເອົາໝາກບົວໃໝ່ໆຈາກໜອງມາກິນ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ อุ้ย ใจมันงาม เบิ่งแม่ บักงามๆ นี่ เบิ่ง เพิ่นว่ากินแก่จังซี่
เออ นี่ได้ นี่ได้ แพนด้าอย่ามาเด้อ
แพนด้าสิลอยน้ำไปบ่
เออแพนด้าอยู่กับแม่ตู้เด้อ
ว้าแพนด้า มาขึ้นมา
เอาพี่ขึ้นไงลูก
ขึ้นมา ป้าได้หลายได้หลายว่ะ อุ้ยเพียงเต็มเลย เอาซ้ำสิเก็บเลือกเอา บัวงาม โอ้ยงามแท้งามว่า สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาท่านผู้ชมทุกคนไปหนองบัว ออกไปเอาหมากบัวใหม่ๆจากหนองมากิน อยู่ที่บ้านสวนของเอื้อยสะหองเองเนาะ ซึ่งอยู่นี่แม่นในนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละ แต่ว่าออกจากนครหลวงเวียงจันทน์1ชั่วโมงก็มาฮอดบ้านนี้เนาะ อยู่นี่ก็แม่นบ้านแสนดิน มีอีแม่นำเนาะ แล้วก็เจ้าของสวนเพิ่นไป เดี๋ยวไปนำกัน สิพาเฒ่าแม่ไปเอาหมากบัว พากันไปขี่เรือพี่น้อง มาเที่ยวอยู่ที่บ้านนอกในนครหลวง <laughs> เฮ้ยอันนี้มันงัวเพิ่นเด้อนี่ มื้อนี้ปานีเพิ่นพาไปเลาะเนาะ ป้างัวเพิ่นหลายแท้พี่น้อง พุ่นน่ะ งัวขุนเพิ่นเด้พี่น้อง ตัวบักใหญ่บักใหญ่ แถวนี้จะเป็นเขตกสิกรรมพี่น้อง เขตเขาจะปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ไก่เพิ่นก็มี หมูเพิ่นก็มี งัวเพิ่นก็มี อู้อยู่พุ่นเป็นหนองบัว อันนี้มันคอกไก่ เพิ่นเฮ็ดฟาร์มไก่เลี้ยงไก่ เพิ่นสิออกมาอยู่นอกพี่น้องเอ้ย เลยว่าพากันออกมาเที่ยวสวนมื้อนี้ โอ้อยู่หลังเป็นหนองเนาะ ก็สิมีหมากบัว มีสวนกล้วยอยู่เบื้องพุ่น สิออกไปเอาหมากบัว สามคนได้บ่ล่ะ
เอาหลายมาเก็บหลายแท้ นะไปแม่
บ่ได้เลิกติ
นี่ไปดูนี่เออ
อืมอ่ะ
ไป ไปบ่ได้ สิบ่ได้มีตู้
<laughs> อยู่แน่ ไป ออกไปเก็บหมากบัว
เลยไปเก็บหมากบัวกัน
โอ้ซ้อเสือกันละเฮ้ย ไป
แพนด้าอย่ามาเด้อ
แพนด้าสิลอยน้ำไปบ่
เออแพนด้าอยู่กับแม่ตู้เด้อ มานี่เนาะ
ไปทางใดก็ได้ เก็บหมากบัวเด้เนาะ ก็มีอีกเลยเนาะ หมากบัวแดงเนาะ ปลูกเอาบ่น้องบัวนี่ เออ
แม่น อืม
แม่ผู้เพิ่นพาไปอันที่มันเพิ่นงาม
นี่ ผู้พาไปนี่
คือกั น ไปเลยบัดนี้โอ้ มีตู้บ่ได้ ไป
บรรยากาศดี ไปเด้อ หาเก็บเอาหมากบัวมาตอน
ว่ามางามๆเด้อ
ໂດຍ ດຽວມາຕ້ອນ
ນີ້ ກວ້າງບໍ່ປານນີ້ໜອງນີ້
ແມ່ນ ພຸ້ນເຖື່ອນດິນເທົ່ານັ້ນເດ້
ໂອ້ ສຸດນີ້ເລີຍ
ແມ່ນ ເຖື່ອນດິນ
ໂອ້
ອັນນີ້ໄວ້ນີ້ນະ ເຂົ້ານີ້
ເຂົ້າໃສ່ ເທົ່ານີ້ເລີຍ
ນີ້ໆ ຢ່າໃຫ້ ຢ່າໃຫ້ ໄອ້ດ້ານນີ້ຄ່ະ ເຫັນແລ້ວດອກ
ເອົາດອກ ເອົາ ຊິເອົາດອກຫຼືເອົາໝາກນີ້
ເອົາໝາກ
ດອກ ໝາກມັນນີ້
ເອີ
ເອົາເລີຍ
ໂອ້ຍ ໄດ້ລະ ວ້າວ ນີ້ ໝາກບົວສົດໆຈາກໜອງເດີ
ອ້າວ ເປັນຕາແຊບບໍ່ ຖອຍ ເຕີຍ ເຕີຍ ເຂົ້າບ້ານນີ້
ເຂົ້າຫ້ອມນີ້ບໍ່? ນີ້ ພາກັນໄປເອົາ ຍາມອັນນັ້ນວັນສິນຫຍັງກໍມາເອົາດອກບົວໄປບູຊາກັນໄດ້ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ
ນີ້ເດ້ ດອກບົວ
ອັນນີ້ ນີ້ເດ້ ດອກນີ້ນະ
ເອີ ນີ້ເດ້ ໝາກເຕັມເລີຍ. ນີ້ໂຕຊ້ຳນະ ແຊບ ໂຕຊ້ຳມັນເງາະຄໍຂຶ້ນມາ.
ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍຫຼາຍ ຂົມໄດ໋ນະ
ບໍ່
ນີ້ຂ້າງໜ້າເອີຍ
ໂຕມັນຢູ່ລຸ່ມຫະ
ເປັນໂຕນັ້ນ ນີ້ ນີ້ ເອີ ອັນນີ້ບໍ່ເປັນ
ເອີ ມາ ນີ້ ເກັບໝາກ
ໃຫ້ແມ່ຕູ້ ອັນນັ້ນ ຍື່ນໃຫ້ແມ່ຕູ້ກິນຖ້າໄຄແລ້ວບໍ່? ນີ້ ໃນຂ້າງໜ້າສອງດອກ
ຢູ່ໃສ?
ມາແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ນີ້ໂຕຂ້າງໜ້າຫັ້ນ
ໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ຊ້ຳນີ້?
ເອີ ໄດ້ ເອົາ
ຂ້ອຍລະວ່າຊ້ຳນີ້ແຊບເດ້ນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ມັກ ເອົາແມ່ເຕີຍ ສອງອັນ
ຢູ່ໃສ? ໂອ້ ນີ້ບໍ່? ເຮີ້ຍ ເຫັນແລ້ວ ນີ້ ດອກບົວ ໝາກບົວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫຼາຍແທ້ ໃໝ່ໆເລີຍເດ້ນີ້ ຫາຊື້ບໍ່ມີໄດ້ໃໝ່ແນວນີ້ ສົດໆເລີຍ. ເພິ່ນປູກ ເພິ່ນປ່ອຍທຳມະຊາດ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຝຸ່ນ ບາງບ່ອນເພິ່ນຂາຍ ເພິ່ນຍັງໃສ່ຝຸ່ນເດ້ໃນນ້ຳ ແຕ່ຕົວນີ້ບໍ່ມີເລີຍ. ນີ້ເດ້ ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ.
ຂ້າງໃນນີ້ຄືດຶງເລີຍ
ນີ້
ນ້ຳພຽງເອິກນີ້ນະ ນີ້ ແຕ່ວ່າຫາກອັນ
ພຽງເອິກບໍ່? ຫາກອັນເຍືອງເນາະ
ລຸຍແລ້ວມັນບາດນີ້.
ເອີ ແມ່ນ ມັນເປັນອັນນັ້ນ ໜອງບົວ ມີໄຂ່ຫອຍເຊີຣີນຳ.
ໄປ ດຽວເຂົ້າໄປ ເອົາດອກບົວ
ຢູ່ໃສ?
ນີ້ ຕາມຫາທຳມະຊາດ. ອ້າວ
ວິຖີຊີວິດບ້ານໆ ນີ້ໆ ແກ່ບໍ່? <laughs>
ຮັກແທ້ບໍ່ມີແລ້ວ ຢູ່ໃນໜອງບົວນະ.
ມີແຕ່ອີ່ຫຍັງເກາະ ສາວແຢມກັບສາວເຈີຍຫັ້ນເດ້. ບໍ່ໄດ້ບໍ່ຊ້ຳນີ້ປານນີ້ ຍັງອ່ອນແມ່ນບໍ່?
ຍັງອ່ອນ.
ອໍ ນີ້ໆໆ ກິນຊິ
ເອີ ເພິ່ນວ່າກິນແກ່ຈັ່ງຊີ້ແຊບ.
ອອກບ່ອນງາມໆ ແລ້ວ ບັດນີ້ໄດ໋
ນີ້ເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າກິນແກ່ຈັ່ງຊີ້.
ເກັບກັນນີ້.
ไป นี่เก็บทางหน้าอีก
นี่ว่าเก็บ
วู้เบื้องหน้าพุ่น
ข้างหน้าเลยเก็บมาลูก
อู้เต็มเลยซ้ำสิเก็บพุ่นน่ะ หลายแท้หลายว่า นี่ได้อยู่นี่อีกนี่ ก็เอามาเออเอา
นี่ยังมากินมัน อันนี้เอาไว้ดอกนี่
ใช่ บ่เห็นละ
มื้ออื่นนี่เป็นตะ มื้ออื่นนี่เนาะ มื้ออื่นวันศุกร์ วันเสาร์เขาเก็บ
เก็บไปขายบ่
วันเสาร์เขาเก็บ
นี่
นี่แหละ ไปเลย
พุ่นตัวนั้นให้มีแต่ใหญ่ๆอยู่เบื้องพุ่นเนาะ
แม่
หน้าคือกระดาน นี่ได้ดอกนี้เอาไหมเออ
นี่ได้เอา
เก็บไป
นี่ อู้ยอยู่พี่แห้งเต็มเลย เอาซ้ำสิเก็บเลือกเอา
เก็บเก็บ
ตัวนี้บ่ยังงามเอาเก็บเลยก็ได้พุ่นคราวเดียว เต็มเหือเลยเด้อ
ตู้นี่
นี่นี่ นี่เอาแม่ดอกนี่นี่นี่เออ เออ
ใช่ นี่บ่
ไปทางนั้น ไปทางนั้นแล้วไปทางนั้น
พาไป
เห็นแต่เครื่องหน้าได้คลิปนี้ ไปไป เครื่องดอกเครื่องหมากเต็มเลย
งาม ธรรมชาติสุดๆเลย
ปลูกเพิ่มว่าจังได๋ซ้ำนี่ตอนนี้ 2 ปีบ่ โอ้
2 ปี แม่น
2 ปี อันนี้ไปห้องหมอ เออ มาถ่ายห้องให้
ไก่เด้ ไก่นี่เออไปป่านห้องหมอบ่
เออ
ไปขึ้นดอนนึงเลยเนาะบ่
ไม่ถ่ายไปช่องมันดู
อะไร
ชมไปนำกัน ไปนำกัน บรรยากาศ
เบิ่งบรรยากาศ หนองบัวที่หมากบัวบักหลายๆพุ้น คันว่าเฮาไปฮอดพุ้นเนาะ บ่ต้องไปทุ่งบัวแดงต่างประเทศก็ได้ <laughs> เฮามาเที่ยวในนี่ ในบ้านธรรมศาสตร์บ้านเฮาก็เหลือเฟือแล้ว
เสียเงินไปต่างประเทศก็ได้ เออ
เนาะ มาอยู่บ้านเฮา ตอนนี้หันอยู่บ้านหยัง บ้านแสนดิน ออกมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ชั่วโมงเดียวก็ฮอดแหละ เอื้อยเพิ่นกับพี่อ้ายเพิ่นออกมาอยู่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักอยู่ในเมือง เพิ่นก็เลยว่านี่ เพิ่นข้อยมันมักหมากส่ำนี้นี่ พอดีแซ่บ ข้อยบ่มักตัวมันมีใจ มันมีใจมันขม นี่เด้
แสนดิน
มันเป็นยา
นี่ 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 เอ้ย นี่เด้
เอามาสมัครเอาเลย เอาเลย
เด้ ข้างๆ นี่ นี่ดอกนี่ นี่ นี่ นี่
เอ้ย นี่ เดี๋ยวนี้เราบ่ได้แนมเนาะ แนมข้างเดียว
มันได้ ดอกมันก็เอาได้สิบ่
แม่น ดอกเอาแล้วแม่ อย่าเอาดอกเดียว
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ เอาไปบูชาหั่นแหละ ใส่ธูป ส่วนหลายเขาจะใส่ธูปบูชา เวลาบ่ขึ้นไปใส่หานพระบ่ ใส่ได้บ่ในหอหั่นนะ เก็บเอาดอกงามๆไปใส่หอ ให้เพิ่นไต้ธูปจักสามดอกห้าดอกเนาะ ดอกบัวนี่
ก็ได้ตัว
นี่
มา ได้ทั้งหมากได้ทั้งดอก เอาดอกเพิ่นไปบูชาเนาะ จักหน้อยหนึ่ง สี่ห้าดอก ไปถึง ພໍໄດ້ແນມແຕ່ຂ້າງດຽວ ຂ້າງນັ້ນລະແດດ. <laughs> ນັ່ງອວຍຫຼັງຢູ່.
ເດ້ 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 ຂ້າງໆຫັ້ນເດ້ ເດ້ ຂ້າງໆ ເດ້ ຂ້າງໆເຈົ້ານັ້ນນະ ເດ້ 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 ໃບມັນຢູ່ຂ້າງກ້ອງ ເອີ
ໃຊ່ ໂອ້ ນີ້ເດ້ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ໃຊ່ ເອີ ເອົາເກັບມາ ນີ້ໄດ້ບໍ່ ດອກນີ້ກໍງາມຢູ່ເດ້.
ດອກ ດອກມັນ.
ບາດອັນນັ້ນຈະເຄີຍກິນບໍ່ ອັນນັ້ນ ຮາກບົວຫັ້ນນະ?
ໂອ້ ຫົວບົວ.
ເອີ ຫົວບົວ. ໄດ້ຫ້າດອກແລ້ວ ພໍແລ້ວດອກນີ້ ເອົາໄປໃສ່ໃນຫໍ. ໂອເຄ ບໍ່ມີຕິແຖວນີ້. ເອີ ເກັບໝາກບົວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເທິງໝາກໄດ້ເທິງດອກ. ຫົວບົວໄປຕາກແຫ້ງແລ້ວກິນນ້ຳແຊບຄືຫຍັງນີ້ ຍາມນີ້ມັນຮ້ອນ. ໂອ້ ອອກມາເບິ່ງບາດນີ້ ເທິງຂ້າງຫັ້ນແມ່ນຫຍັງ? ຜັກບົ້ງບໍ່?
ຂ້າງມັນຜັກອັນ ຜັກຂວຍ ຜັກ ຕົບນີ້ນະ ນ້ຳນີ້ນະ.
ເອີ ໂອ້ ຜັກຕົບນ້ຳ.
ແມ່ນ ເດ້ ດອກນັ້ນລອຍນ້ຳຢູ່ຫັ້ນ ເຫັນບໍ່?
ໃຊ່
ທີ່ນີ້ ຫົວເຂົ່າເດ້.
ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນ.
ໄດ້ຫຼາຍ
ນີ້ ອຸ້ຍ ງາມແທ້ໂຕນີ້ ຫຼາຍເດ້ນີ້ ເຕັມນີ້ລະນີ້ ພໍລະຕິເບາະ. ບັດນີ້ເພິ່ນໄປສີພາຍເຮືອຊ່ວງເນາະ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ເພິ່ນໄປອັນນັ້ນ ໄປຊ່ວງເຮືອໃນອັນນັ້ນວັດຈັນ ເຄີຍໄດ້ລາງວັນບໍ່ປານນີ້?
ໂອ້ ໄດ້ທີໜຶ່ງ.
ໄດ້ທີໜຶ່ງ ໂອ້ ປີໃດແດ່?
ປີຊ້ອນພຸ້ນ. ອ້າວ ປີໃດ ສອງສາມປີຜ່ານມານີ້.
ເອົາ ຫວ່າງນີ້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຄອງແຊ້ມມາຕະຫຼອດໄດ໋ ແສນດິນນະ.
ໂອ້ ບ້ານແສນດິນ ເຊິ່ງເຂົາເຈົ້າຊ່ວງເຮືອຢູ່ອັນນັ້ນ ທ່າວັດຈັນເນາະ.
ທ່າວັດຈັນ.
ຈັກໜ່ອຍໄດ້ອອກພັນສານີ້ກໍແມ່ນແລ້ວເດ້ນີ້. ວ້າ ແພນດ້າ ມາ ຂຶ້ນມາ.
ເອົາພີ່ ຂຶ້ນເຮືອລູກ ມານີ້.
ຂຶ້ນມາ.
ລູກພໍ່ຕິບອກແມ່ວ່າຢ່າສູ່ນຳມາ.
ໂອ້ໂຫ ເນາະ
ຫ້າມສັ່ນຊິເດີ.
ຫ້າມບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂຶ້ນມາ.
ເອີ ແພນດ້າ ເອົາ ຊິໄປທາງໃດບັດນີ້? ຫ້າມສັ່ນໃຊ່ແມ່.
ອັນນີ້ເອົາຫວາ?
ເອົາໝາກຫຼືດອກ?
ໄປ
ອອກໄປ.
ໃຫ້ໜ້າເລາະຫ້ອງນັ້ນ.
ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ນີ້.
ເອີ
ອຸ້ຍ ໃຈມັນງາມ ເບິ່ງແມ່ ບັກງາມໆ ຫາຊື້ບໍ່ໄດ້ມີເດ້. ໂອ້ຍ ແມ່ບອກຢ່າສັ່ນລູກ.
ສັ່ນໃຊ່ແມ່. ໃບບົວໄດ້ບໍ່ ບໍ່?
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງລະ? ເອົາໄປໃສ່ ໂອ້ ບັງແດດ ເອີ ໜາແທນໝວກໄດ້ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ງາມໆ ເບິ່ງແມ່. ໂອ້ຍ ງາມເດ້.
ໃກ້ໆ.
ແມ່ນເບິດບໍ່ ປານນີ້ດິນຈະຮອດ?
ແມ່ນ ແມ່ນເບິດ.
ໜອງນີ້ແມ່ນຂອງເຈົ້າເລີຍ?
ແມ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າໜອງນີ້ແມ່ນຂອງເຮົາ ແຕ່ວ່າບ້ານເພິ່ນໃຫ້ສຳປະທານ.
ໂອ້ ໜອງລວມ.
ເປັນໜອງລວມ. ແມ່ນ.
ງາມ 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 ຕົວນີ້ເປັນສຸດ ນີ້ເປັນສົນສຸດຂອງມັນ.
ພໍດີງາມເນາະ. ປຸ້ນ ດອກບົວເຕັມເລີຍ ໝາກບົວ. ເກັບຂາຍນີ້ໄດ້ຫຼາຍເດ້ນີ້.
ໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ເທື່ອລະ 4-5 ແສນພຸ້ນລະ.
ໂອ້ ເອົາເຂົ້າໄປຂາຍໃນວຽງບໍ່?
ບໍ່ ຂາຍບ້ານເຮົາ.
ໂອ້ ຂາຍແຕ່ໃນບ້ານເຮົາຍັງໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ເພາະບ້ານເຮົາມັນບໍ່ມີເດ້. ມັນມີຢູ່ນີ້ບ່ອນດຽວ.
ໂອ້
ມັນມີແຕ່ຂອງເຮົາ.
ແລ້ວກໍຫວານໆອີກ ໝາກບົວໃໝ່ໆ ອອກມາແຕ່ກົກ.
ແຊບໆເລີຍ. ໄປໂປຣໂມດເດີ.
ໂປຣໂມດເດ້ນີ້ ລົງຢູທູບເດ້ນີ້.
ລົງຢູທູບເດີ ຜູ້ໃດຕ້ອງການ.
FC ເນາະ ຜູ້ໃດມາທ່ຽວ ຢາກມາຫຼິ້ນ ຊິພາມາຫຼິ້ນ ອອກມາຫຼິ້ນຈັ່ງຊີ້.
ພາມາທີ່ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ ຜູ້ຕິດຕາມນະ.
ຜູ້ຕິດຕາມລອຍນ້ຳມາເລີຍ.
ລອຍນ້ຳນຳມາອີກ.
ລອຍນ້ຳ ລອຍອັນນັ້ນ ຫ້ວຍມາຫາ. ໃຜຢາກມາທ່ຽວກໍຕິດຕໍ່ມາເດີ ຊິພາມາຫຼິ້ນ ມາທ່ຽວຮອດນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ກໍຢາກມາທ່ຽວທຳມະຊາດ ກໍມີບ່ອນໃຫ້ຫຼິ້ນຢູ່ ບໍ່ສະເພາະແຕ່ຢູ່ຄົງເຊໂດນດອກເນາະ. ສົມມຸດວ່າ FC ຜູ້ໃດມາແຕ່ຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າມາແຕ່ໄທ ມາຮອດແຕ່ວຽງຈັນວ່າຊັ້ນຊະ ກໍພາມາໄດ້ຢູ່. ຢາກສຳຜັດບັນຍາກາດທຳມະຊາດເມືອງລາວເຮົາຫັ້ນນະ ກໍຊິພາມາຮອດນີ້.
ນີ້ແຂນນະ ຖອຍກ່ອນ
ດອກໃຫຍ່ເນາະ.
ເອີ ແມ່ນ ນີ້ຄຸນເອົາໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອີ ໂຮມແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ມັນໂຮມລະ.
ເອົາ ຖອຍ ຖອຍ.
ດຽວ ດຽວ.
ປ້າເຕີຍກໍພາຍເຮືອເກັ່ງເນາະ.
ຖອຍ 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 ຖອຍກ່ອນ. ແພນດ້າລະຢູ່ຊື່ໆເດີ ຢ່າມາຮຽນໂດດລົງເຮືອເດ້.
<laughs>
ໄດ້ຫອບກັນແລ່ນເດີ. ໄປ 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 ໄປ
ໄປ ບາດນີ້.
ພຸ້ນລະ ພຸ້ນລະ ດອກບົວນີ້ເຫັນບໍ່? ເອົາ ແພນດ້າກໍໄດ້ ແພນດ້າກໍກັນແດດ.
ນີ້ດອກນີ້ແມ່ນບໍ່? ແນມເຫັນນຳກັນແມ່ນບໍ່?
ແພນດ້າກໍໃສ່ກຸບເດ້ ແພນດ້າກໍໄດ້. ເອົ້າ ແພນດ້າໃສ່ກຸບ.
ແພນດ້ານີ້
ເປັນໝາລະບາຍສີ.
ເອີ ນີ້
ນີ້ນະ ດອກນັ້ນນະ. ຄືໝາລະບາຍສີນີ້ໄດ໋ ຄືຈັ່ງລະບາຍສີເອົານີ້.
ເປັນດ່າງເປັນດ່າງຢູ່ ເປັນຄຳຮູ້ອີ່ຫຼີ.
ກັບມັນຄືຫາຍ
ໄດ້ຫຼາຍເດ້ນີ້ ຫອບກັນເມືອຈັ່ງໄດ້ເບິດນີ້ ເບິ່ງເດີນີ້ ພຸ້ນ.
ເກັບເອົາແມ່ນາງຂ້າງໜ້າເຈົ້າ.
ສອງດອກນີ້ ໜຶ່ງໄປ ສອງດອກໄປ. ເຫັນໜອງບົວ ເຫັນແຕ່ໜັງໄອ້ແຢມເນາະ. ເສືອເຈີຍເດ້ ເພິ່ນຢາກໄດ້ດອກບົວ.
ໄອ້ເຕີຍເດ້ ໄອ້ເຈີຍ ຫາໄອ້ແຢມຢູ່
ຫາໄອ້ແຢມຢູ່ເດີ
ຫາໄອ້ແຢມມາຢູ່. ຢຸດ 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 ຢຸດກ່ອນ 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 ຢຸດກ່ອນ
ພຸ້ນ ອູ້ ດອກບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ນີ້ອີກກໍບັກໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ ສຸກບໍ່?
ໃຫ້ນ້ຳແຫ້ງຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ມາເກັບເອົາດອກຫົວມັນ
ເອີ ຫົວໄປຕາກເນາະ ເຮັດນ້ຳ ອູ້ຍ ງາມເດ້ ງາມ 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 ແພນດ້າ
ດຽວຈັກໜ່ອຍ ລະລາຍມາຢູ່ລະຫູທາງກິນ
ເນາະ ຊ້ຳຊິກິນແຫຼະ
ໄປ
ພໍດີໄດ້ໝູ່ ເອື້ອຍຫຼາຍກໍບໍ່ເຫງົາ ບັດນີ້ຜົວເພິ່ນກໍມັກແນວນີ້ອີກຫັ້ນນະ ພີ່ອ້າຍເພິ່ນມັກໄດ໋ ທຳມະຊາດແນວນີ້ ຊິດເບັດ ມີບໍ່ປາເຈົ້າ ຢູ່ນີ້ຄືຊິຫຼາຍເນາະ ອອກໄປສຸດຫັ້ນແລ້ວໄປຊິດເບັດເອົາ ຄືຊິມ່ວນ ໂອ້ຍ ມີແຮງເດ້ຂອງຜົມ
ເຢັນໆ
ແດດ ເອີ ມັນເຢັນແບບເຢັນນ້ຳຫັ້ນນະ
ໜໍ່ແຍ່ກໍຫຼາຍເດ້
ໜໍ່ແຍ່ບໍ່?
ແມ່ນ ໜໍ່ແຍ່ເດ້ນີ້
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອເດ້ນີ້ ມັນແຂງໆຫັ້ນແມ່ນບໍ່?
ຂົມໆ
ແມ່ນ ຕົວເຂົາຂາຍເປັນການ ແມ່ນ ໂອ້
ມາແລ້ວ
ເອີ ພຸ້ນ
ລອຍນ້ຳນະ
ລອຍນ້ຳແມ່ເອີຍ
ບໍ່ຮູ້ເພິ່ນລອຍນ້ຳ ແຕ່ໂພດດິນເດ້ແພນດ້ານີ້
ມາແລ້ວ
ມາຮອດແລ້ວ
ໂອ້ ຮະ ໃຊ່ ນີ້ບໍ່?
ເດ້ດອກຫຍ້າທາງຂ້າງ
ສີຂາວໆນີ້ຕາວະ ເອີ ໄປ ລຸກກ່ອນ ໄປແພນດ້າ ໄດ້ໝາກບົວເຕັມເຮືອ
ບໍ່ ບໍ່ມີຕົວ
ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວ ນັ່ງກ່ອນ ເອົາເຫື່ອຂຶ້ນ
ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່? ໄປ ໄດ້ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ
ເອົາຫຼາຍ ມາເກັບຫຼາຍແທ້
ຂະໜາດເກັບອັນນັ້ນນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ເກັບອັນນັ້ນ ກາຍໄປແລ້ວກໍເກັບ ກາຍແລ້ວກໍເກັບ
ກະວ່າເລີ່ມແລ້ວອັນນັ້ນ
ນີ້ເອົາເປົາມາໃສ່
ໂອ້ ເບິ່ງງາມໆໜຶ່ງ ໄປ ດຽວເກັບໃສ່ເປົາເນາະ ໄດ້ເປັນສອບເລີຍ ມັນໃໝ່ ມັນກໍຫວານຫວານ ມັນໃໝ່ກັບມັນໃໝ່
ດອກອັນນີ້ເຈົ້າ
ເອີ ນີ້ດອກບົວນີ້ຊິເອົາໄປອັນນັ້ນ
ກໍມັກຂະໜາດ
ເມືອບູຊາ ໂອ້ ເອີ ແມ່ນແຫຼະ
ເອົາໄປໃສ່ໃນຫໍຫັ້ນເດ້
ມຶງຄືຄົນ
ຈັກເພິ່ນມີອັນນັ້ນຫຼືບໍ່ ບໍ່ກໍຕັດຕຸກໜັງ
ມີ ມີ ເອີ
ເຮົາຈະມັກຕາໃຫຍ່ ບໍ່ມັກຕານ້ອຍ
ໂອ້ ເອົາເປັນສອບເລີຍ ບໍ່
ມັກຕາໃຫຍ່
ຕາໃຫຍ່ມັນຜຸດຂົມ
ແຕ່ມັນເປັນຢາໄດ້ແມ່ຕູ້ ເປັນຢາໄດ້
ແມ່ນ ເອີ
ສາລະພັດຢາເດ້
ໂອ້
ນີ້ສອບພ້ອມ
ຕອນນີ້ເພິ່ນຊິເອົາໄປຂາຍພ້ອມເດ້ນີ້
ໄປຂາຍພ້ອມ
ເອີ
ໄດ້ດອກບົວພີ່ນ້ອງ ໄປ ດຽວຂຶ້ນໄປເທິງ ໄປເບິ່ງໝາກບົວຢູ່ເທິງພຸ້ນໄປ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງເຮືອນໃໝ່ຂອງເອື້ອຍກັບພີ່ອ້າຍ <laughs> ເຮືອນໃໝ່ ໄດ້ເປັນເປົາມາ ໄປແພນດ້າ
ໄປຍ່າງກັນເດີ ພາໄປ ມາແມ່
ໄປແລ້ວບໍ່ ໄປ ດອກບົວໄປໃສ່
ອ່ະ ເອົາໄປໃສ່ໃນຫໍ ນີ້ແມ່ນເຮືອນໃໝ່ເພິ່ນ ເຮືອນຫຼັງບັກໃຫຍ່ ເຮືອນຫຼັງບັກໃຫຍ່ ເດີ່ນບັກກວ້າງ
ໆ ເດີ່ນບັກກວ້າງ
ໆ ຮະ ອ່ະ ຕົວນີ້ໄຟບາດນີ້ເດີ ໂອ້ຍ ອ່ະ ຊິມເບິ່ງ ໝາກບົວໃໝ່ໆຈາກກົກ
ຫວານ
ຈາກໜອງ
ຈາກໜອງ.
ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຫວານ ຫວານແທ້ຫວານວ່າ.
ຫວານແມ່ນບໍ່?
ເຂົາເຈົ້າປິດມາຂາຍຍັງບໍ່ຫວານສ່ຳນີ້ຊະ.
ອັນນີ້ມັນແຫ້ງຄືນ. ເຮົາລະເກັບ
ດຽວນີ້ເນາະ ມີຮອດຢາງເຫັນບໍ່? ໝາກບົວມັນມີຮອດອັນນັ້ນ
ໃຍມັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕັດບົວບໍ່ມີ ບໍ່ໝົດເຍື່ອໃຍ.
ເອີ ຕັດ ໄປ ຍ່າງໄປແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດລະ? ຂາສົ່ງຕິ?
ແມ່
ຂາສົ່ງຕິ? ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ມັນແດດ ມັນແດດກໍເລີຍວ່າ ເອີ ກໍຢ່າຊະ ປະຢູ່ນີ້ແຫຼະນີ້. ນີ້ ມາເກັບໝາກຫຍ້າຊ່ອຍຂ້ອຍເດີບາດນີ້. <laughs> ເອີ ປ້າ ຈະມາໄດ້ຫຼາຍແທ້ເດ້ ໝາກບົວເຮົາ.
ນີ້ກໍດອກງາມໆເດີ ຄົນກໍງາມ.
ນີ້ເບິ່ງແມ ໂອ້ຍ ງາມເດ.
ໂອ້ຍ ຢາກເດ້.
ເອີ ເປັນຕາແຊບເດ້ນີ້ ຫວານໆແທ້ໆເດ້ນີ້.
ເອົາຖົງຢາງມາໃສ່.
ຫົວຊູລົດ
ຊິກິນ
ຊູລົດອັນທີ່ດີໂກ້ໄລ່ຫົວ
ຊິກິນ ຂ້ອຍມັກສ່ຳນີ້ ບາງຄົນກໍມັກໃຫຍ່ຈັ່ງຊີ້ ບາງຄົນກໍມັກແບບນີ້ ມັນກໍມີຫຼາຍສ່ຳ. ເຫັນແຕ່ໃນຫົນທາງເມືອປາກເຊຫັ້ນ ເຂົາຂາຍແຄມທາງຫຼາຍແທ້ໆ ເຂົາປູກຂາຍ.
ອັນນັ້ນມັນ
ຫັ້ນແຫຼະ
ໝາກບົວງາມ.
ໂອ້ຍ ງາມແທ້ງາມວ່າ
ທັງງາມທັງຫວານເດ້ນີ້.
ຄົນກໍງາມ
ຄືງາມຄືເຈົ້າຂອງອັນນັ້ນ ນ້ອງເພິ່ນເລີຍເດີ.
ຂອບໃຈເຈົ້າຂອງນ້ອງເພິ່ນເດີ ປານີ ພາໄປອັນນັ້ນລົງເຮືອ ເອົາໝາກບົວສົດໆເນາະ ປານີປາເຕີຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໃຈບຸນ ເພິ່ນພາ ໃຈບຸນເດີ.
ນີ້ແມ່ນເຮືອນຫໍ ເຮືອນຫໍຂອງເອື້ອຍ <laughs> ບ້ານຫຼັງແລກ. ພຸ້ນເດີ່ນບັກກວ້າງໆ ເຮືອນເພິ່ນຫາ ເພິ່ນວ່າບໍ່ເນັ້ນເຮືອນ ເນັ້ນເດີ່ນ. ປາຕິໂທ ກໍແຕ່ຍັງກໍ່ ຍັງເທລານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເທພື້ນມັນ ເທພື້ນໜ້າເຮືອນ. ເດີ ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິຈົບສ່ຳນີ້ເດີ ຂອບໃຈປານີປາເຕີຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ມື້ໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ມ່ວນບໍ່ລະລົງໄປຫາ?
ເຢັນດີ.
ບໍ່ຢາກລົງ.